โอ้ยเราเหนื่อยอ่ะร้อนอ่ะร้อนปะ
อ่ะถอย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 
ร้อนร้อนเปิดแอร์พี่ครับเปิดแอร์หน่อย
พี่ครับจะบอกเปิดแอร์หน่อย
ถอยหลังให้น้องนิดนึงได้ปะคะถอยหลังให้เบลนิดนึง นี่ต้องกลับกันกี่โมงคะเนี่ย
หลังเบลกลับ รอเบลกลับ
อ๋อแล้วพรุ่งนี้มีกลับเลยค่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปไหนกันบ้างคะเนี่ยเรียนทำงานทำงานค่ะ
ไปเรียน แปดโมงสี่สิบ เบลก็เรียนใช่ไหมล่ะ
เทอมมีใครมี midterm มะ
มีอาทิตย์หน้าเบลสอบวันไหน
สอบเสร็จแล้ว เบลสอบวันไอาทิตย์หน้าค่ะ
เหมือนกันเลยสอบอาทิตย์หน้าเหมือนกัน
สองอาทิตย์แรกอะสี่
เริ่มน้อง สู้ๆทำไมเบลไม่ชอบใส่ชุดนักศึกษา
น้องมา
ไม่ค่อยเห็นใส่เลย หรือว่ามอทอไม่ต้องใส่ก็ได้หรือว่าชิลหรือเปล่า
ธรรมศาสตร์มันใส่ใช่ธรรมศาสตร์ไม่บังคับใช่คุณมอต้องใส่ก็ได้แล้วมัน
อยากเห็นลุคนักศึกษาบ้าง
ได้เดี๋ยววันหลังใส่มาให้ดู
ได้ได้ได้วันพฤหัสนะวันพฤหัส
มันต้องแบบติดกระดุมอย่างงี้ใช่ไหมคะมันติดพุงปะ
มันเยอะใช่ไหม อุ๊ย
ติดพุงหรือวะชอบใส่พีท
ติดพุง แรงใช่ใช่พีทมา
สบาย มัน ยาวมันไม่เห็น
พีทจะได้สบายไงไม่ติดพุง
ติดพุง ติดพุง เนี่ยไม่ได้กินเจ๊หมวยมาหลายวันแล้วนะคะ ว่าทำไมเบลไม่เอา iOS นะคะ อ๋อเออโชว์ซะหน่อยยังไม่ได้อัพเลย ไม่เอาเลยอ่ะ
เวอร์ชันไหนอยู่ เวอร์ชันอะไรเนี่ย
อันนี้ไม่รู้ยังใช้ได้อยู่เลยอ่ะ นี่ iOS อะไรหรอ
หกหรือเปล่า
นี่แปดแล้วนะคะแปดแล้ว นี่แปดแล้วเหรอ
แปดแล้ว
เรามาถ่ายรูปกันดีกว่าถ่ายรูปกันดีกว่า
แต่เบลอัพได้อยู่แหละ
ติดทุกคนไหมเนี่ย
เราอยากรู้มากคนนี้เป็นใคร
เราก็ไม่รู้
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาบอกแค่บอใบไม้
เบล ในแอปนี้มันมีสติกเกอร์
อุ้ย
ทำละโอง โอ้ยจะเสียตังค์เลยไม่ได้โหลด
เราชอบชูซารังมากอ่ะ
นี่ไง น่ารักน่ารัก เฮ้ย มันเป็นสติกเกอร์ตาราง
น่ารักมากคือเบลชอบดูรายการ The Return of Superman อ่ะ
น่ารักใช่ไหม เขาชอบแฝดสามผู้ชาย
ดูตัวจริงออกมา ดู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 ตอน
นี่เขาเริ่มใกล้
น่ารักมากอ่ะฮารุฮารุ ฮารุก็ชอบแต่ชอบซารังเลยแต่ชอบพิกเลตอะชอบแฟด
แฝดสามน่ารัก
ชอบมิน
ใช่ใช่ที่เป็นผู้ชายสามคน กินเก่งมาก
เฮ้ยเราถ่ายไปให้ทุกคนดู เราถ่ายแปดสามมาชอบมาก
ชอบเด็กชอบเด็ก
รักเด็ก
รักเด็ก
เฮ้ยน่ารักมากเลย
ใช่ใช่น่ารักมากแล้วแบบ ไปไหนทีแบบวุ่นวายอะ
เหมือนลิงเลย
อันนี้คนกลางมั้ง หรือไม่ก็คนเล็กจำไม่ได้ละ
แต่ขาวอ่ะ
ใช่ใช่น่ารัก
แต่ขาวอ่ะ
อันนี้คนโต
ใช่แพรโออะไร
คนกลางคนเล็ก
ใช่ใช่ มันจะมีคนหนึ่งทรงผมแปลกหน่อย
เออมันเจมันเจ
มันเซอะไรสักอย่าง น่ารัก
สรุปเป็นนี้เกลียดเด็กกันหมดเลยนะ แล้วทุกคนไปไหนกันต่อปะคะ
กับ
มาโอ้ยดีใจอะมา มาหาแบบกันเยอะมากเลย
เอองานพอมอ่ะ
มาปะ
อยากไปอ่ะ
ให้ให้เลือกเองลองลองลองอยากไปกับใคร
โอ้โห
อยากจะไปกับพี่ต้า เออ
เหมือนรายการนะใช่ไหมคู่จิ้นก็ไปเอาพี่ต้า
เออชอบชอบพี่กันอ่ะชอบบุคลิกแบบพี่ต้า พี่เขาพูดไหม แล้วแล้วสูงก็ใกล้กันเลย
ประเด็นสำคัญคือส่วนสูง
ใกล้กันด้วยคนอื่นจะแบบสูงเกินไปอะไรประมาณนั้นใช่